จักรยานยนต์ฆ่าคนเชียงใหม่ปีละ 400 คน และ 400 คนที่อยู่อำเภอเมืองที่ท่านกำลังขับรถจักรยานยนต์อยู่นี่ 100 กว่าคนทุกปีครับ ดังนั้นวันนี้ผมปีติยินดีที่ทางตำรวจจะเป็นแบบอย่างในการใช้จักรยานยนต์อย่างปลอดภัย อย่างที่ทราบจักรยานยนต์ไม่ปลอดภัยแน่นอนเวลาที่ กลางคืน เวลาที่มีหลุมเวลาที่มีแมวมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นจักรยานยนต์พร้อมจะฆ่าคนขับ แม้กระทั่งจักรยานยนต์อาจจะถูกคนอื่นที่เมาขับฆ่าได้เหมือนกัน ดังนั้น 2-3 นาทีที่มีค่านี่ผมจะเรียนว่าจักรยานยนต์นั้น ต้องควบคู่กับการสวมหมวกนิรภัยตลอดเวลา คนที่ฉลาดจะสวมหมวกไหมเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะมาทำร้ายเราอะไรจะเกิดขึ้นบนจักรยานยนต์ที่มีแค่2 ล้อ คนรอบคอบจะใส่หมวกตลอดเวลา ที่จะป้องกันไม่ให้เกิดอะไรกับสมองครับ ในฐานะที่เป็นศัลยแพทย์ด้านป้องกันอุบัติเหตุด้านอุบัติเหตุผมใช้เวลาเกือบทั้งชีวิต ผ่าตัดสมองคนที่โดนรถจักรยานยนต์ แล้วก็ไม่รอด ถึงรอดก็ไม่ใช่คนเป็นพืชผักชนิดหนึ่ง ที่ต้องมีคนป้อนข้าวเช็ดอุจจาระปัสสาวะท่านทั้งหลาย